อ่ะ
สอนเครื่องนี้นะ สอนเครื่องไหนบ้างนะ
เดี๋ยวอาจารย์ว่า
ยังเคยไม่ได้สอนเขาบ้างเนี่ย ถามมาสองคนเนี่ย แล้วให้เลย
เออ
นะเออเสียงดี 20ครับเต็ม20เฮ้ยเบา สอบนี่คือการสอบ เดี๋ยวมีเสียงอีกทีไล่ออกนอกห้องนะครับ รักษากฎกติกา
7 9 10 12แค่พอเข้าใจนะ ถ้าเข้าใจแล้ว กดไอ้นี่ไว้ก็ได้ ต๊อป เมื่อกี้เลขอะไรวะ สัญลักษณ์ 5 7 9 2 5 7
ข้างหลังอีกอะ แม่ทำคนเดียวเลยนะเนี่ย
ไหวไหมลูก
ให้เป็น
อันนั้นเป็นสีแล้วไง โทรกันไหม
ปิดศูนย์วิชาของครูเนี่ย ปิดเทอมเราจะให้มาเรียนนะครับ จริงๆต้อง40คาบเลยครับ จะให้เรียนแค่20คาบพอ ถ้าวันละ2คาบ ก็10วัน
แกทำกันยังไง แกทำกันยังไง ทำแบบไหน แบบที่อาจารย์บอกหรือว่ายังไง
เชื่อมไปแล้วอันหนึ่งไม่ได้ต้องมานั่งทำใหม่
ต้องลิงก์ทุกหน้าเลยเหรอ
ใช่
โห
ก็มึงทำคนเดียวมึงก็ไม่ทันหรอก
ทำไมดูถูกตัวเองขนาดนั้นล่ะ
เออ
ฮะ
ทำไมดูถูกตัวเองขนาดนั้นล่ะตอนที่เอ็งบอก ถ้าทำคนเดียวก็ทำไม่ทัน
ขอโทษนะคะแต่เมื่อวานก็ใช้เวลาไปไม่ใช่น้อย
ระหว่างทำนะครับ อีกคนหนึ่งที่กำลังดูเพื่อนอยู่ ฟังนี้ไปด้วย ตอนนี้นะครับคะแนนของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ40กว่าๆคนก็ได้50ไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้นะครับคนที่ติดศูนย์เนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้1นะครับ มันคือขาดงานอยู่ทุกคนแล้ว มันคือขาดงานที่จะทำอยู่นะครับ อีก20คะแนน แล้ววันนี้อีกนะครับ อีก20คะแนนนะครับ ก็คือ40คะแนนทั้งหมด
หมดแล้ว1 ชั่วโมง
ถ้าวันนี้ได้สัก10นะครับ มันก็ได้เกรด1กันทุกคนอยู่แล้ว นะครับ แล้วถ้าทำงานมาส่งอีก20นะครับ มันก็ได้เท่าไหร่นะ70เข้าไปแล้วนะครับ งานอะไรครับ ก็ที่เราค้างกูอยู่1ชิ้นเนี่ยครับ ถ้าหากว่ามีโปรเจกต์มาส่งกูได้นะครับ อีก 3งานนี้มันก็คือกระบวนการกว่าจะได้โปรเจกต์มานี่แหละครับ
งานอะไรวะ
อีก 5-15 คะแนน
อันไหนวะโปรเจกต์
ใช่ครับ งานกลุ่มนี่แหละครับ ทั้งหมดนะครับ งานกลุ่มสุดท้ายเนี่ย ถ้าเอามาส่งนะครับ กูจะให้4ช่องนี้นะครับ ทำไปก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูทีละคนทีเดียว ตอนนี้ยังไม่ให้ใครดูตรงนั้นนะ บอกไว้เลยตอนนี้มันประมาณ 45 ถึง 16 แต่ละคนนะครับที่ได้อยู่ ขอให้ทำงานมาส่งเนี่ย รับรองเราไม่ต้องมาเรียนใหม่แน่นอน
ที่มันเสร็จ
สร้างไซต์ก็ไม่เป็นหรอก ก็สร้างไซต์ก็4คะแนนแล้ว อย่างน้อยก็ได้4คะแนนแล้ว
มันมาอีก
ตายตาย ตาย
มาเป็นพัก
มึงดูอะไรถึงกูทำถึงเพจ6นะฮะ
ๆอ้าวกูก็ว่างั้นแหละ มันเหมือน
ว่า ดูนี้ดิเพจ3กูก็งงกูทำถึงเพจ6ตอนไหนวะ น้อยกว่าเมื่อวาน3เพจอีก
ลุกเข้าไปครับ
แต่เมื่อวานแบบ <laughs> อย่างหา อาจารย์จะปิดห้องคอมรีบทำกันใหญ่
อยู่กันจนกี่โมง
5:30ออกโรงเรียนอะ
เหลือพวกเองอย่างเดียวนะ แล้วคนอื่นด้วย
กลับก่อนกลุ่มสุดท้ายกลับอะ ก็ไม่เปิดขึ้นมาทีเดียวเลยเหรอ
พอทำมัน